สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับนาย peachcosmania นะครับเฮ้ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะวันนี้อีนี่มาแปลกแบบทรงผมใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกก่อนว่าก็ลองรวบรวบรวบทำดูแบบ new style ดูเพราะว่าพอตื่นมาแล้วผมฟูเป็นสิงโตนาเนีย วันนี้เนี่ย บอกเลยว่าทรงนี้ก็ทำให้หน้าเราบานนิดนึง นะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าหน้าเราบานก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วย ฉันก็จะไม่ได้ทำทรงนี้ไปมหาลัยโอเค วันนี้เรามีพัสดุมานะครับ เห็นไหม พัสดุมา แล้วก็จะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของ Hada Labo นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะฮะ อันนี้ก็เปิดซองแล้วล่ะ แอนตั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 น Air Aqua UV นะครับของ Hada Labo ที่ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่า เฮ้ย มันคืออะไรแล้วมันดีอะไรแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ แล้วก็ในซองนี้ก็ยังจะมี คู่มือ เป็นคำแนะนำของผลิตภัณฑ์ Hada Labo นะครับ แล้วก็เป็นตัว tester Alpha Arbutin ตัว Hyaluronic แล้วก็เป็น cleansing oil นะครับที่ Hada Labo ได้ส่งมาให้เราได้ทดลองของไอตัวสารกันแดดที่อยู่ใน
ซึ่งส่วนผสม
Air Aqua UV ของ Hada Labo นะครับ ก็จะมีจำพวก Arbutin นะครับที่จะช่วยให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสนะฮะ ซึ่งมันก็จะช่วยบำรุงของเราไปด้วยนะครับ พร้อมกับว่ามันจะมี Hyaluronic Acid นะครับที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นเลยนะครับ ที่ปกติแล้วทาง Hada Labo ก็จะใส่เอาไว้ในพวกแบบโลชั่นของเขานะครับ ที่เป็นแบบไอตัวปึ๊กไอบิ๊กบึ้มตัวนี้นะครับเขาก็จะมีใส่มาแต่ว่าทีนี้เขาก็เอามาเป็นส่วนผสมในตัวกันแดดด้วยนะฮะมันก็จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้น ไม่ให้หน้าเราแบบขาดน้ำระหว่างวันเองนะครับ ส่วนเนื้อของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อ emulsion นะครับ มันจะเป็นเนื้อขาวๆที่เขาบอกว่าเป็น Air Aqua UV เนี่ยเนื่องจากว่ามันบางเบานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะให้ความชุ่มชื่นก็ตาม แต่มันก็ไม่มันและไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันด้วยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพอเราเซตแป้งหรือเซตตัวลงไปเนี่ย สิ่งที่มันจะวาวๆอยู่ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ ส่วนความชุ่มชื้นที่อยู่ใต้ผิวมันก็ยังจะกักเก็บเอาไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าพีชใช้ทุกวันไหมพีชก็จะใช้สลับกับอีกตัวหนึ่งที่ปกติพีชใช้อยู่แล้วนะครับ วันไหนที่แบบว่าต้องอยู่ในห้องแอร์เหมือนกับว่าเรียนในแอร์เย็นๆเลย เช่น เรียนคาบภาษาญี่ปุ่นแอร์15 องศาอย่างเงี้ยโอ้พระเจ้า ส่วนข้อเสียที่ผมได้พบเห็นของไอตัว Air Aqua UV นะครับ ก็คือว่าสารกันแดด ซึ่งบอกเลยว่าแดดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยบอกเลยว่า มันจะเพียงพอไหม 30 PA บวกบวกซึ่ง SPF 30 บอกเลยว่าถ้าทำงานกลางแดดหรือว่าเดินกลางแดดแบบหน้ามอหอการค้าไทยแบบเปรี้ยงโอ้ my god มันก็จะแบบว่าเฮ้ยมันร้อนมากแล้วหน้าเราก็อาจจะแดงได้มันก็อาจจะไม่เพียงพอถ้าเราต้องอยู่แบบนานๆนะครับกลางแดดแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบทำงานออฟฟิศนะฮะหรือว่าทำงานหน้าคอมทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านเปิดร้านกาแฟดูชิลๆล้านลามากเลยนะครับก็โอเคค่ากันแดด30คือ SPF 30 แล้ว PA บวกๆมันก็เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาที่ไม่ต้องไปเจอแดดอะไรมากมายนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทาง Hada Labo ได้ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราได้ลองนะครับก็ยังไงถ้าอยากคุยกับผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปคุยกันได้ครับที่ www.facebook.com/peachcosmania นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายครับ
Ultra sexual, the night has got me love sprung. I won't stop until the sun is up. Oh yeah.